คราวนี้หลังจากที่เรานะครับทำเว็บเสร็จแล้วนะเราอยากจะ deploy นะครับนะให้คนอื่นเห็นนะครับนะคือใครๆก็ตามนะครับเข้ามาดูเว็บของเราได้นะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับนะอ่ะสิ่งที่เราทำก็คืออะไรครับนะสมมติเว็บเราเสร็จแล้วนะครับนะเราก็ดูโฟลเดอร์ของเรานะฮะโฟลเดอร์ที่นี้ชื่อ resume workshop 03นะครับนะเขาเตรียมมาไว้นะฮะแล้วก็ไปเข้าที่ netlify.com แบบนี้นะครับนะแล้วก็ไป sign up ให้เรียบร้อยนะครับนะไป sign up นะง่ายสุดก็ไป sign up ด้วย Google เพราะทุกคนส่วนใหญ่จะมี Google Account อยู่แล้วนะครับนะ sign up Google เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ล็อกอินเข้าไปใน Netlify อีกรอบหนึ่งนะครับนะเข้าไป netlify.com แล้วไปล็อกอินแล้วล็อกอินเสร็จปุ๊บก็จะมีหน้าจอแบบนี้นะครับคล้ายๆแบบนี้นะครับนะออกมาอาจจะเป็นโล่งๆเพราะว่าอันนี้มันมีโปรเจกต์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เราจะ deploy โปรเจกต์ใหม่นะครับนะเราเลือก add new project นะครับนะปุ่มอาจจะอยู่ตำแหน่งไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ยลองหาดูแล้วกันนะครับนะแต่ที่เราเลือกคือเลือก deploy manually แบบนี้โอเคไหมครับเสร็จแล้วตรงนี้เขาจะถามว่าเฮ้ยโปรเจกต์ที่คุณจะ deploy อ่ะนะครับนะอยู่ที่ไหนคุณจะกด browse แบบนี้แล้วไปตามหาโปรเจกต์ก็ได้นะครับนะอันเนี้ย resume workshop 03นี่กด upload ตรงนี้เลยก็ได้นะครับนะหรือว่าจะใช้วิธีนะครับในการที่จะ เปิดโฟลเดอร์แบบนี้นะครับนะแล้วก็เนี่ย resume workshop 03 ใช่ไหมอ่ะพี่เจียงวางเลยอย่างนี้ตึ๊บนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะเขาบอกเลย refresh นะครับนะรอปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะให้URL นี้มาเลย อันนี้คือใช้ได้เลยนะ แต่ปกติไอ้ชื่อแบบนี้มันจะมั่วมานะครับ เราคงไม่ค่อยชอบนะให้เรากด quick setup นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้ข้างหน้านะครับนะพี่เจียงก็เป็น cc workshop 03 อย่างนี้ โอเคไหมครับนะมันก็จะเป็น cc workshop 03 netlify app นะฮะถ้าไม่ชื่อไม่ซ้ำกันนะครับ ข้างหลังนี่เปลี่ยนไม่ได้นะฮะเป็นโดเมนเขานะถ้าชื่อตรงนี้ไม่ซ้ำกับของใครเราก็ใช้ได้เลยนะครับนะเราก็อัปเดต project name ปุ๊บนะครับนะมันจะถามอันนี้ก็คืออาจจะต้องเซตแล้วอาจจะมีการเก็บค่าใช้จ่ายนะครับนะเราคงไม่ทำอะไรนะครับ เราเอาแค่นี้พอนะครับ finish later แค่นี้ไอ้ตัวนี้ใช้ได้แล้วโอเคไหมครับนะเอา URL เนี้ยส่งให้ใครก็ได้นะลองคลิกไปดูก็ได้ครับ คลิกปุ๊บก็เนี่ยฮะเป็นเว็บของเราเต็มๆแล้วโอเคไหมถ้าทำเสร็จแล้วนะครับนะเราก็เอาอันเนี้ยนะครับนะส่งให้ กับเพื่อนๆได้เลยนะครับหรือใครที่อยากดูเรซูเม่ของเราได้เลยโอเคไหมครับขั้นตอนมีเท่านี้ครับผม